สวัสดีจ้าแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับแอดมินนะคะ ขอบคุณทาง FC ใหม่และ FC เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะคำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครอง แนะนำนะคะพี่น้องจ๋าแนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดานะคะ มีขึ้นมีลง มีเข้ามีออกปะปนกันไปเนาะพี่น้องจ๋าแอดมินก็จะพามาในแนวทางนะคะฮานอยนะคะฮานอยมัดรวมนะคะสำหรับสายวิ่งนะคะก็จะเป็น 7 1 0 5 4 2 นะคะแอดมินให้เด่นไปที่ 7 นะคะแอดมินชอบ 7 นะแอดมินให้เด่นไปที่ 7 กับเด่น 7 กับ 4 นะคะ เราก็มาเจาะ 7 กันก็จะเป็น 7 1 นะคะ 7 1 4 9 แล้วก็จะเป็น 7 8 นะคะ 4 6 ไปด้วยเนาะส่วนชุดกันนะคะชุดกันก็จะเป็น 95 นะคะ 75 70 1 14 นะคะ ส่วนกันเบิ้ลนะคะก็จะเป็น 11 44 77 นะคะ ตัวที่แอดชอบนะคะก็จะเป็นชุดเด่นหมดเลยนะคะเนาะชุดกันนะคะ65 ชุดกันที่ชอบนะคะ ก่อนออกไปก็อย่าลืมนะคะ กดเลิฟกดไลค์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะเดี๋ยวเดินเฮงกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีจ้า